ลูกเจ้าของนั้นดีคักดีหลาย บักหล้าบักนาย ลูกชายของแม่ สิไปทางใดกะย้านแต่คนรังแก ลูกชายของแม่นั้นดีแท้คักหลาย สิไปทางใดก็ต้องแวะมาหา ย้อนอยากได้เงินตราก็เลยมาหาแม่ สิไปทางใดก็ขอแน่ขอแน่ สิไปทางใดก็ขอแน่อีแม่ ลูกชายของแม่จั่งแม่นคูณคักหลาย ตื่นกะสายบ่ายโมงค่อยกินข้าว แม่บอกแม่เว้าเจ้ากะว่าแม่ด่า บัดลูกชายของเพิ่นนั่นนา บัดลูกชายของเพิ่นนั่นนา พอตื่นขึ้นมาก็ได้เวียกได้งาน เป็นบุญบ้านใดก็ไปได้ทุกบ้าน ว่าแต่มีงานอยู่หน้าฮ้านพุ้นเด้อเพิ่น บัดยามเฮ็ดงานพอเงอะเงอะเงินเงิน แม่บอกเฮ็ดงานพอเงอะเงอะเงินเงิน บัดยามมาขอเงินมาคักแท้ลูกชายเฮา นี่บ่เขาว่าลูกชายเทวดา ถึงสิเป็นใดก็ลูกของเฮาคือเก่าเนาะ เฮาก็ฮักคือเก่า บ่มีผู้ใดฮักให้ เฮาก็ฮักคือเก่าเนาะ